เอาถามตรงนี้เลยว่า เราเป็นนักศึกษาปีที่4ถูกไหมฮะมาทำอะไรแบบนี้ดูมันยุ่งยากดูมันต้องระมัดระวังตัวมันอาจจะไม่ปลอดภัยทำไมไม่เลือกใช้ชีวิตแบบนักศึกษาธรรมดาธรรมดาเรียนตั้งใจเรียนหนังสือจบมาทำมาหากินดูแลพ่อแม่ดูแลผู้ปกครองทำไมไม่ใช้ชีวิตแบบนั้นทำไมต้องมาเสี่ยงแบบนี้
คือผมคิดว่ามันเป็นทุกอย่างมันเป็นความเสี่ยงนะฮะอยู่ในประเทศนี้
อืม
อยู่ในประเทศนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะมาเคลื่อนไหวหรือไม่คุณก็เสี่ยงอยู่แล้ว
ครับ
ความเสี่ยงแบบที่ผมกำลังเผชิญเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่มันเป็นความเสี่ยงทางการเมือง
อืม
ซึ่งมีความไม่แน่นอน ความเสี่ยงคือความไม่แน่นอน
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเรา อยู่ภายใต้สังคมแบบนี้ สังคมที่ระบบสังคม ระบบการเมืองระบบเศรษฐกิจ มันไม่เปิดโอกาสให้คนอย่างเรามีสิทธิ์มีเสียง ไม่เปิดโอกาสให้เรามีอนาคตที่เราออกแบบได้เนี่ย
อืม ครับ
อันนี้มันเป็นความเสี่ยงที่จะเรียกว่าความเสี่ยงดีไหมฮะ คือมันแย่อย่างแน่นอนนะฮะ
อืม
100%แล้วว่าคุณจะเป็นได้แค่นี้ คุณไม่สามารถที่จะเจริญก้าวหน้าไปกว่านี้ได้
ครับ
และเป็นกันทั้งประเทศแต่ตอนนี้คุณไม่ได้เกิดมาบนเป็นคนไม่กี่ตระกูลที่มีทรัพย์สินหรือมีอำนาจ ที่จะครอบครองทุกอย่างภายในครอบครองทุกอย่างในประเทศได้
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเราจึงต้องต่อสู้
อืม
เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงกับโครงสร้างดังกล่าว เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้มีโอกาสรวมถึงตัวผมด้วยจะได้มีโอกาสมีอนาคตที่ดี
ครับโทษนะอายุเท่าไหร่ตอนนี้
22ครับผม
22กำลังเข้าปีที่4
ครับผม
นะเข้าปีที่ 4ความคิดอะไรเกี่ยวกับประเทศชาติบ้านเมืองโอกาสทางชีวิตความเท่าเทียมเหล่านี้เนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ปี 4ครับ ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือฮะ แล้วก็ผมอ่านหนังสือโดยเฉพาะยิ่งตอนเด็กผมชอบอ่านหนังสือพิมพ์ป .2 ป.3
อืม
ผมก็ชอบมากให้อ่านหนังสือพิมพ์มื้อเช้า
ป.2 ป.3 นี่นะเริ่มอ่านหนังสือพิมพ์แล้วเหรอ
ครับผม ครับผม
อืม
ผมคนอ่านหนังสือเร็วฮะ แล้วก็ หน้าหนังสือพิมพ์ที่ชอบอ่านก็จะมีหน้าการเมือง
อืม
ผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวที่มันน่าสนใจ
ครับ
แล้วก็หน้าการศึกษากับหน้าวิทยาศาสตร์ข่าวต่างประเทศพวกนี้นะฮะ
ครับ
ทีนี้พอเราได้โตขึ้นอีกสักหน่อยป.4 ป.5 เริ่มได้อ่านหนังสือที่มันเป็นหนังสือที่มันเป็นหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์บ้างหนังสือด้านสังคมบ้าง
อืม
ทำให้เราเห็นว่าแบบ การต่อสู้ที่เกิดขึ้น ในความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงความอะไรหลายอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในโลกที่มันพัฒนาแล้วอะฮะ
อืม
มันไม่ได้มาเฉยๆนะ
ครับ
มันมาด้วยการต่อสู้นะ
อืม
เขาก็มีการต่อสู้มีการฟาดฟันกันมานานกว่าที่ประเทศเขาจะเจริญได้ผมก็คิดว่าประเทศเราก็ต้องเจริญได้แบบเขาเหมือนกัน
อืม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ